ซ่อมบำรุงระบบเตือนการจลกรรมนะครับ ประตูแคบนะครับที่สามารถเปิดได้นะครับ ก็ ดูว่าตัวไหนปิดไม่สนิทนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ตอนนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่นะตอนนี้เป็นด้านซ้ายนะครับ ที่มันปิดไม่สนิทเนาะแล้วก็มาจาก รถก่อนนะครับ แล้วก็ทำการปลดล็อก ปึ๊บ โอเค เมื่อทำการกดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กดอันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ไอ ซี ที และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆ นะครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง พี เค House Studio นะครับกับผม มิสเตอร์ พี เค ในรายการ หนึ่งวัน หนึ่งเคล็ดลับนะครับ ทุกๆวันจันทร์นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน และก็ ไอ ซี ที นะครับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆ มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ครับแน่นอนครับ อี พี นี้นะครับ วันจันทร์นี้ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ มาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคย จะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวข้องกับอะไรนั้นนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับ let's go
Let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ครับ ผมมิสเตอร์พีเคนะครับ กับรายการ หนึ่งวัน หนึ่งเคล็ดลับนะครับ ทุกๆวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีผมจะมีความรู้ดีๆ แล้วก็เคล็ดลับดีๆ มาฝากทุกท่านอยู่เช่นเคยนะครับ ครับ แน่นอนครับ วันนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับ มาแก้ไขปัญหานะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้ Chevrolet Colorado สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาแบบนี้นะครับ จะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะเคยเห็นปัญหานี้มาแล้ว แล้วก็เคยแก้ไขปัญหาแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำการคลิปต่อไปของผมนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูคลิปกันเลยครับ ไปเลยครับ let's go
Let's go.
อ่ะโอเคนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปว่ารายการหนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้รถ Chevrolet Colorado สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหา รูปแบบนี้นะครับแต่ต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปัญหาที่ผมพบเจอเป็นปัญหาแบบไหน นะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ขึ้นมาปั๊บนะครับ นี่ ขึ้นสีส้มแบบนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นที่หน้าจอบอกว่า ซ่อมบำรุงระบบเตือนการโจรกรรมนะครับ ให้เราดำเนินการนะครับหนึ่งเลยนะครับ ให้เราตรวจเช็คนะครับว่าประตูของเราปิดสนิท ไหมนะครับ ด้านตรงนั้นปิดสนิทไหม ด้านซ้ายด้านขวาหน้าหลัง แล้วก็ตรง ตัว ประตูที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร ประตูแคบนะครับ ที่สามารถเปิดได้นะครับ ก็ ดูว่าตัวไหนปิดไม่สนิทนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่นะตอนนี้เป็นด้านซ้ายนะครับ ที่มันปิดไม่สนิทเนาะแล้วก็จะมีประตูตรงนี้ที่เป็นคนขับไม่สนิท อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะโอเคนะครับ เมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าประตูฝั่งนี้ปิดไม่สนิทนะครับ เราก็ต้องมาปิดตรงนี้ใหม่ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวเราก็ปิดเข้า โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูว่าตัวนั้นนะครับ ปิดหรือยัง อ่าโอเคนะครับ นี่คือ ตรงนี้นะครับ ติดแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะมีตัว ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่บอกว่า เป็นการโจรกรรมนะครับ อ่าโอเค ปิดประตูเรียบร้อยนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นว่าตอนนี้ อ่าอันนี้ปิดแบบอยู่นะครับ ทีนี้ผมนะครับ ให้เราดำเนินการนะครับ เมื่อมันขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราดำเนินการ ถอดปิดกุญแจนะครับ ปิดกุญแจปั๊บปึ๊บ ถอดออกนะครับ อ่าออกจากออกจาก รถก่อนนะครับ แล้วก็ทำการปลดล็อก ปึ๊บโอเค เมื่อทำการกดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กดอันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ก็กดล็อก แล้วก็กดอีกรอบหนึ่ง โอเค อ่ะโอเคนะครับ เมื่อกี้เราทำการออกไปจากข้างนอกรถแล้วนะครับ แล้วก็ทำการล็อกรถ แล้วก็ปลดล็อก ล็อกรถ แล้วก็ปลดล็อกทำอยู่สองรอบนะครับ แล้วก็เสียบกุญแจเข้าไปหมุนเข้า เห็นไหมครับ ไม่มีอาการแล้ว สตาร์ทได้ตามปกติเลยนะครับ โอเค ก็ สำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาก็จะมีประมาณนี้ นะครับ สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการใช้งานนะครับ ก็วิธีการแก้ไขปัญหาก็จะมีประมาณนี้เนาะ โอเค โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของ การใช้ระบบนะครับหรือว่าเสียบกุญแจเข้าไปแล้วนะครับระบบมันแจ้งเตือนบอกว่า ปลดซ่อมแซม นะครับการโจรกรรมรถนะครับของของคุณเนี่ยนะครับหนึ่งเลยนะครับให้เรามาตรวจสอบว่ากุญแจกับตัวรีโมทเนี่ยนะครับยังใช้งานได้ตามปกติไหมนะครับ สองนะครับก็คือไอ้ตัว รีโมทนะครับที่เราใช้เนี่ยนะครับ แบตหมดไหมถ่านหมดไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับมันก็เลยทำให้ตัวกุญแจกับตัวรีโมทเนี่ยไม่สัมพันธ์กันนะครับนั่นก็คือมันทำงานไม่สัมพันธ์กันนั่นเองนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับก็คือถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับให้เราทำการ เอากุญแจ นะครับ เสียบเข้าไปกับตัว แบบนี้นะครับให้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับอย่าให้มันหลุดออกจากกันนะครับ แล้วทำการ ออกจากรถนะครับทำการล็อกรถหนึ่งครั้งแล้วก็ปลดล็อกหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำอีกหนึ่งรอบก็คือล็อกรถหนึ่งครั้งแล้วก็ปลดล็อกหนึ่งครั้งนะครับก็จะทำให้ สามารถนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ล็อกนะครับล็อกไม่ได้หรือว่ามัน ขึ้นคำว่าโจรกรรมรถเนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้แต่ถ้าเราทำวิธีการที่ผมพาทำแล้วนะครับมันก็จะสามารถแก้ไขปัญหาแล้วก็สตาร์ทรถได้เหมือนปกติเลยนะครับก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
ยังไงบ้างครับสำหรับเคล็ดลับที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วนะครับถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับด้านล่างเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำทุกๆวันจันทร์เลยนะครับ ครับนะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ หนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้านั้นนะครับจะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวข้องกับอะไรจะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิจนันทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.